นะคะ ลูกๆเป็นบุคคลที่น่ารักนะคะ ช่วยเหลืองานนะคะ ก็รู้สึกใจหายที่หลายอย่างที่เราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ลูกๆเป็นเด็กที่น่ารักมีความเสียสละนะคะ ก็หวังว่าเมื่อเราไปอยู่ในสังคม ข้างนอกนะคะก็ขอให้ลูกๆเนี่ยมีความอดทนนะคะ แล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ แล้วก็พยายามหาโอกาสสร้างโอกาสให้ตัวเองนะคะ ที่จะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่สำคัญเมื่อเราไปอยู่ข้างนอก ให้รู้จักปรับตัวให้เร็ว นะคะ ปรับให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราไปอยู่ในที่ใหม่นะคะ แล้วก็ให้เป็นคนที่มีความ จิตอาสา นะคะ ถ้าเราเรียนไม่เก่ง ถ้าเรามีจิตอาสานะคะ อาสาที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าของชุมชนของโรงเรียนนะคะ ไปที่ไหนก็จะได้รับความช่วยเหลือคนเอ็นดูนะคะ อันนี้ก็ฝากลูกๆในระดับชั้นม.3 ที่จะศึกษาต่อข้างนอกนะคะ ทำอะไรให้จริงจังใส่ใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่น เชื่อว่า สิ่งที่ลูกมุ่งหวังในอนาคตข้างหน้า เพื่อจะประกอบอาชีพที่จะได้มาเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ที่มี อุปการ